ถามให้ชัวร์เป็นแบบไหนกันแน่ ก่อนซื้อเช็คให้ชัวร์นะคะว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินของคุณที่มีอยู่เป็นแบบไหน เพราะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินมีอยู่สามแบบค่ะ แบบที่หนึ่งคือบริการติดต่อให้แต่ลูกค้าต้องจ่ายเอง พูดง่ายๆก็คือโทรเรียกให้อย่างเดียวค่ะ เช่นโทรเรียกรถสไลด์ให้แต่ค่ารถสไลด์ลูกค้าจ่ายเอง กรณีน้ำมันหมดเรียกเจ้าหน้าที่หิ้วมาเติมให้ แต่ค่าน้ำมันลูกค้าต้องจ่ายเอง แบบที่สองบริการแบบครึ่งครึ่งกลางๆ เช่น กรณีที่รถเสีย ก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน มีรถยกสไลด์ก็จริง แต่ให้แค่ สิบ หรือ ยี่สิบ กิโลเมตร จะถึงก็ไม่ถึงแบบนี้เขาเรียกว่าครึ่งครึ่งกลางๆค่ะ แบบที่สามก็คือแบบเต็มรูปแบบของครูพี่เอทีมอาจารย์แดงมีสองรูปแบบค่ะ แบบที่หนึ่งคือธรรมดาเต็มรูปแบบเช่น รถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉิน กรณีที่รถเสียให้ ห้าสิบ กิโลเมตร แบบที่สองก็คือ วี ไอ พี เต็มรูปแบบ เช่นกรณีที่รถสไลด์ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ฟรี กรณีน้ำมันหมดก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปเติมน้ำมันให้ฟรี สิบ ลิตรนะคะ กรณีจัมแบตเปลี่ยนยางเปิดกุญแจฟรีไม่จำกัดจำนวนครั้ง อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ดังนั้นอย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ จะได้รู้ว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินที่เรามีจริงๆแล้วเป็นแบบไหนกันแน่ อยากมีประกันดีๆติดรถทักหาครูพี่เอค่ะ